I T Corner.
ค่ะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ กับช่วง ไอ ที Tip จะมีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชม ไปติดตามค่ะ
บ่อยครั้งเมื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราทำงานช้าลง ก็มักจะมีคนแนะนำให้เราไปเพิ่มแรม แต่ท่านผู้ชมทราบไหมว่าแรมนั้นคืออะไร มีหน้าที่อะไร ต้องบำรุงรักษาอย่างไรบ้าง วันนี้ ไอ ที Tip มีเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับแรมมาฝากท่านผู้ชมครับ แรม ย่อมาจาก Random Access Memory มีหน้าที่ช่วยในการจัดเก็บข้อมูล เพื่อสนับสนุนการทำงานของ ซี พี ยู เปรียบได้กับกระดาษทด เวลาที่คุณผู้ชมคำนวณโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์นั่นเอง ซึ่งถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณมีแรมน้อย ก็จะทำให้การประมวลผลช้าลง ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานได้ช้าลงนั่นเองครับ ได้ทำความรู้จักกับแรมอย่างคร่าวๆกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูวิธีการถอดและประกอบแรมเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์กันครับ ก่อนอื่นควรตรวจสอบให้ดีก่อนว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านใช้แรมประเภทไหน โดยสังเกตได้จากลักษณะของสล็อตแรม หรือจากป้ายที่ติดไว้ข้างๆสล็อตแรมครับ เมื่อทราบแล้ว ก็ลงมือถอดประกอบแรมกันได้เลยครับ การถอดแรมนั้น ขั้นแรกให้ดูก่อนว่าต้องการถอดแรมจากสล็อตไหน โดยให้หาช่องสำหรับวางมือ เตรียมปลดล็อกแรมที่อยู่บริเวณปลายทั้งสองข้างของแรมครับ จากนั้นวางนิ้วที่ถนัดลงบนล็อก กดกระเดื่องทั้งสองข้างพร้อมๆกัน เท่านี้แรมก็จะหลุดออกจากสล็อตแล้วครับ มาถึงการใส่แรมบ้างนะครับ ก่อนอื่นให้นำแรมมาวางลงบนสล็อต โดยดูสลักต่างๆให้ตรงกันนะครับ ถ้าไม่ตรง หมายถึงแรมของท่านอาจจะเป็นคนละประเภทกับที่เมนบอร์ดรองรับครับ จากนั้นใช้นิ้วประคองแรมให้ตรง พร้อมกดลงไปในสล็อตตรงๆครับ จนกระทั่งได้ยินเสียงแกรกจากกระเดื่องล็อกทั้งสองข้าง ก็เป็นอันเสร็จครับ หลังจากที่ติดตั้งแรมใหม่แล้ว ควรเปิดเครื่องเพื่อทดสอบครับ ถ้าเปิดมาแล้วที่เมนบอร์ดมีเสียงดัง สองหรือสาม ครั้ง แสดงว่ามีปัญหาในส่วนของแรม เช่น ต่อไม่แน่น ควรดึงแรมออกแล้วต่อใหม่ให้แน่นครับ การที่เราใช้งานคอมพิวเตอร์ไปนานๆนั้น ก็มักจะมีฝุ่นเข้าไปสัมผัสที่แรม ซึ่งก็จะทำให้เกิดปัญหา และคอมพิวเตอร์อาจจะทำงานผิดพลาดได้ครับ ดังนั้นเราจึงควรที่จะทำความสะอาด เพียงแค่ใช้ยางลบดินสอมาถูบริเวณหน้าสัมผัสที่เป็นสีทอง เพื่อเป็นการลบคราบฝุ่นต่างๆออกไป เพียงเท่านี้ RAM ก็จะกลับมามีประสิทธิภาพเหมือนเดิมแล้วครับ